วัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่อง WanaChick นะครับผมวันนี้
Nice.
นี่ครับ วันนี้ผมจะมาจัดทีม แมนยูนะครับผม ซึ่งเป็นทีมอาจจะเป็นแมนยูในทีมที่ยุครุ่งเรืองที่สุดก็ได้นะครับผม นี่ครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะ มันตัว epic อะไรผมก็จะหยิบใส่ไปเลยนะครับผมนี่โรนัลโด ตัวชอบผมเลยเนี่ยสู้
มึงบ้าหรือเปล่า
แมตช์ท้ายเดอะลีกนะครับ นี่เอามายืนหลังกันเลยครับผมเกษมพี่เกษมพี่บ่าวเกษม ยืนกลางครับโอ้โหเดอะยัวแฟนนอนโฟคิงครับผม เดกีอาร์ครับหลวงพี่เดครับต้องมีติดทีมครับคนนี้ นี่ครับพอลสโคครับผม เดี๋ยวผมเอาเข้าตัวสำรองก่อนนะ แบ็คแฮมครับ <laughs> มันจะเป็นการ์ดเก่านะครับผม เป็นการ์ดของยุคแรกๆเลยนะครับผม ที่เป็น epic สีชมพูครับนั่นแหละ โอ้ย เดือดส้นตีนกับนาน่านะครับ จับตัวสำรองก่อนเลยครับ กานาโชนะครับผม เดี๋ยวผมไปปรับอันนี้ดีกว่า จะได้หาง่ายขึ้น เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ครับ ครับ นี่ครับผม ไปครับ ครับปู่รอครับผม จับยืนหน้าเลยครับ นี่ครับรอบสันนะครับ ไปครับ เออร์วินนะครับ ยืนขวายืนซ้ายแบ็กซ้ายนะครับ เอชชีโคหรือว่ายอร์กนะครับผมเอา ลงตัวจริงนะครับเอชชีโค แล้วก็ยอร์ก ไป คู่หูนรกแตก เซิร์กซี่โรนัลโดเหรอ วารานนะครับ ไอ้ตัวผมมีแค่นี้เองเหรอ ผมเอาวารานร่างนี้ลงนะ นี่ครับ แบ็คขวา ร่างนี้นี่ พี่โดร่างนี้ที่ยิงใส่ ท็อตแนมหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าใช่แล้วล่ะท่ายิงเนี่ย โคตรคมครับผมเอาร่างนี้ลงดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ปีกพ่อมดโดเรมีนะครับไรอันกิกส์ นี่ครับผม ก็จะจัด ทีมแมนยูเฉพาะที่มีอยู่ตอนนี้นะครับผม ตัวที่ผมมีแหละ เดอะเอาแต่ใจนะครับ มาคัสแรดฟอร์ด
เละหมดแล้ว เก็บให้กูเคี้ยวมั่งเถอะ
ผมว่าเอาร่างนี้ดีไหม นี่ครับ เดอะแมงมุมลายตัวนั้น วันบิสก้าครับ ไอ้แมงมุม เป็นขวาครับ โอเค มีใครเหลืออีกไหม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมมีนะครับ เซิร์ซี่ พี่บ่าวกาเสมนี่ครับ มาร์ติเนสครับ เดอะยู เซิร์ซี่ ผมว่าแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมเอาเจ้าพ่อสูง2เมตรมาไว้ในทีมดีกว่า
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เจ้าพ่อ2เมตรนี่ครับผม ทีเด็ดครับ ตัวทีเด็ด ไม่ได้อยู่แมนยูนะครับ ผมเอามาไว้เปิดแก้เกม ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ทีมแมนยูของผมนะ แต่บางตัวอาจจะไม่ได้อยู่แมนยูนะครับผม นี่ครับ ชุดแมนยูที่ผมจะจัด ไปเล่นนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเล่นแผน ทีมแมนยูชุดนี้นะครับผม ชุดแชมป์ UCL นะครับ บางคนนะครับผม <laughs> นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมแพ็ค ทีมแมนยูที่ผมจัดได้นะครับผม ก็ โดยเฉพาะพี่โดเนี่ยครับ ชอบมากเลย แล้วการ์ดสวยเลยเนาะเรื่องนี้ โอเคครับ ศูนย์หน้าตัวเป้า2คนก็จะเป็นโรนัลโดนะครับเดี๋ยว แอชชี่โคนะครับผม แล้วปีกซ้ายนะครับเป็นไรอันคลิกนะครับปีกขวาแบ็คแฮมนะครับ กลางบูโน่นะครับกลางรับ พี่เกษมวิโรจน์นะครับ แบ็กซ้ายเออร์วินนะครับผม แบ็กขวาวานบิสซาก้านะครับแล้วก็เซนเตอร์2คน วารานกับแมทไทเดลิกนะครับโกเดเกอาครับผม ชุดตัวสำรองนะครับเดอะส้นตีนโอนาน่านะครับผมแล้วก็อเรฮันโดอาเตใจกานาโชนะครับ เดอะไวท์ยอร์กนอบสันนะครับผม แล้วก็มาคัสเดอะแกตลิงแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็ นี่ครับปาร์คอีซองนะครับพอนี่ครับพอลสโคครับลงตัวจริงเลยดีกว่า นี่ครับ แล้วก็ปู่รอนะครับผม นี่ผมบอกเลย เซตนี้ครับ ของจริง ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับ